สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีหลังปีใหม่ มื้อนี้สิมาทักทายพี่น้องแล้วก็สิมาเว้าว่าสิมารีวิวข้าวเหนียว เป็นจั่งใดน้ออยู่ดีมีแรงบ่น้อ อันโรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะ ดูแลตัวเองเด้อ นี่พี่น้องเอาข้าวเหนียวมารีวิว อันนี้เป็นตรารอยัลไทย รอยัลไทยขนาดบรรจุ สี่จุดห้า สี่จุดห้า กิโลกรัม เมื่อก่อนนี้ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดยูโรห้าสิบเซนต์ บัดทีนี้เพิ่นปรับราคาขึ้นเป็น สิบเก้า ยูโร ในขนาดบรรจุ สี่จุดห้า กิโลกรัม บัดนี้ว่าแม่นของไทยบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเบิ่งหมุนกล้องให้เบิ่งเด้อ ตรารอยัลไทย ข้าวเหนียวชนิดพิเศษ ขนาดบรรจุ สี่จุดห้า กิโลกรัม เนาะ บัดนี้เลยว่า เอ๊ะ มันของไทยบ่นอ ก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งหม้องนี้ อ่ะ บริษัท Universal Rice แม่นบ่ จำกัด อยู่ที่ เอิ่ม อยู่ที่สมุทรสาคร เออ ก็เลยคิดว่า เออ คือสิแม่นของไทยอยู่ มีที่อยู่ บางเทื่อก็เขียนข้าวเหนียวพิเศษอย่างนู้นอย่างงี้ก็บ่แม่นของไทยก็มีอะนะ ก็เลยเว้าสู่กันฟัง อ่ะ ช่วงนี้เงินไทยอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด บาทต่อยูโรเนาะ ก็คำนวณแล้วก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดร้อยสาม ยูโร ถือกิโลกรัมละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบหก ร้อยห้าสิบหก บาท ถ้าตีเป็นเงินไทย พอกินบ่ โซว่าสิขนมาเนาะ โซว่าเพิ่นสิส่งมา โซว่าสิข้ามเรือมา โซว่าสิเข้ามาเกาะ ก็ได้กินข้าวเหนียวในราคากิโลกรัมละร้อยห้าสิบหกบาท พี่น้อง อยู่ อยู่บ้านอยู่ไทยก็บ่แน่ใจเนาะ ช่วงนี้มันราคาเท่าใด ได้ยินข่าวว่าข้าวมันถูก หรือว่ามันถูกเฉพาะข้าวเปลือกก็บ่รู้ มัน ข้าวสารอาจสิแพง นี่ล่ะมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องว่าอยู่ต่างประเทศต่างแดนได้กินอาหารไทยบ่ ก็ได้กินอยู่ แต่ว่ามันก็สิราคาแพงจักหน่อย ก็ยอมกินเอา เฮ็ดจั่งใดได้เรา แนวเรามันลูกข้าวเหนียว โดนโดนกินเทื่อหนึ่งก็มีแรงอยู่นะ พอได้จ้ำข้าวไทยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับข้าวมาจากทางเขมรทางเวียดนามนี่ ข้าวไทยสิราคาแพงกว่า ราคาสินค้าจากไทยสิแพงกว่า แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยหนึ่งล่ะ หนึ่งเราเป็นคนไทย เราก็ต้องกินของจากไทย สอง สองพี่น้องนี่สำคัญ เป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนาแต่กำเนิดเลย แบบว่ากำพืชเก่าเลย ชาวนา กิน ก็เลยคิด คิดได้ตน ชาวนานำกันนะ คิดเหลือโตน คิด คิดพ้อว่าคันสิไปกินข้าวบ้านอื่นก็คิดเหลือโตนพ่อแม่พี่น้องเจ้าของหั้นนะ มีญาติพี่น้องซุมแซงนี่เป็นชาวนาก็เลย โอ้ กินข้าวประเทศอื่นบ่ลง แพงปานใดก็อดสากินของไทยว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวสิอุ้มข้าวเหนียวเว้าความหลังสู่ฟัง เป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดพี่น้อง ตั้งเฮ็ดนาแต่หัวเท่าบักแข้งว่าซั่นเถาะ สมัยแต่กี้เพิ่นก็ เพิ่นไถนาเพิ่นเอาควายไถเนาะ ไปจำบ่ได้อายุเท่าใดแต่ว่ารู้จักบ่เกวียน เกวียน เกวียนเทียม โอ้ ขอใช้ภาษาอีสานเด้อ อย่าสว่าบ่สุภาพเด้อ บ้านตุข่อยเอิ้นควายเนาะ ควายอะ บ้านตุข่อยเอิ้นควาย สองโตเทียมเกวียน ตื่นแต่เช้านี่ ไป ไปพร้อมเกวียน ตื่นไปพร้อมเกวียน ไปเอากล้าที่เพิ่นหลกไว้เนี่ย ยื่น อ้าว พ่อเป็นคนน่ะ เลี้ยง เลี้ยงข้าว เลี้ยงมัดกล้าสิเอาไปนาแม่นบ่ล่ะ บัดพอมันสูง เพิ่นขึ้นไปเพิ่นเอาบ่ได้ โตก็เป็นผู้ยื่น คิดเบิ่งว่ายื่นมัดกล้านี่ บ่ หัวบ่ทันถึงเกวียนน่ะ ก็สิผู้น้อยอยู่ล่ะ แต่กี้ก็เจ็ดแปดขวบมั้ง หก ประมาณนี้ล่ะ ยื่นมัดกล้าให้พ่อนี่นะ น้ำ น้ำมัดกล้าไหลอาบ เปียกมอดยอด มันก็หนาวเนาะ เช้าเช้าเนาะ เปียก ซั่วสิยื่น ยื่นเทื่อละมัด โอ้โหย เทื่อละมัด สองมัดบ่ได้มันหนัก เขาเจ้ายื่นเทื่อละสองสามมัด เจ้าของยื่นเทื่อละมัด เทื่อละมัด ก็อดเอา บัดนี้ ขี่เกวียนบ่ได้เพราะว่ากล้ามันสูง มันสิตก ย้าน ย้านลูกตก ห่าเที่ยเกวียนมันโคลงเคงย้านตกเกวียนก็เลยต้องย่าง ประมาณเกือบกิโลหนึ่งย่างไปนา บัดนี้พ่อก็เริ่มไถนา โตก็มีหน้าที่ไปดำหนึ่งต้นสอง หน้าหนึ่งสามต้น เพราะว่าผู้น้อย หนึ่งสองสาม ไปทำน่ะสามต้นสามต้น พอแต่ข้าวแม่สิมาส่ง พอแต่ข้าวหิวข้าว นี่แหละก็เลยมีความรู้สึกว่า กินข้าวบ้านอื่นบ่ได้ คิดเหลือโตน อั่น ไทพี่น้อง คิด เพราะว่าพ่อ พ่อแม่พี่น้องซุมแซงก็เป็นชาวนาว่าซั่นเถาะ ซุมื้อนี้มันก็บ่ได้ลำบากปานนั้นดอกว่าเฮ็ดนา แต่ว่าเรา เราอยู่กับอดีตเนาะ เราคิดพ้ออดีต คิดพ้อว่าเรา เราเป็นลูกชาวนาซั้นดอกหวา ก็ถิ้มบ่ได้ดอกข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็อยากกินข้าวเหนียวคือเก่า อย่างน้อยน้อยก็พอได้จ้ำ ก็พอมีแรง บ่ได้กินซุมื้อดอก แต่ว่ายามอยากโดนโดนเที่ยหนึ่งก็กินว่าซั่นเถาะ เนาะ อันนี้เว้าสู่ฟัง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน หมู่พวกเพื่อนฝูงที่เบิ่ง ที่เบิ่งคลิปนี้อยู่มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ภัยพยาธิร้ายอย่ามาใกล้มากายแม่เพิ่นว่า จากกันแต่เพียงเท่านี้เด้อ พ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวเหนียวแซ่บๆเด้อ